ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารดิบ ฝันว่าเห็นข้าวสารเยอะมาก ฝันว่าเห็นข้าวสารเม็ดสวยๆ ฝันว่าเห็นข้าวสารหนึ่งถุง ข้าวสารหลายถุง ฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มกระสอบ ข้าวสารเต็มบ้าน ข้าวสารเต็มถัง ข้าวสารหก ข้าวสารเต็มรถ ข้าวสารกองใหญ่มาก ฝันว่าได้ซาวข้าวสาร มารับฟังคำทำนายเกี่ยวกับข้าวสารไปพร้อมๆกันนะคะ
การทำนายความฝันตามตำราโบราณนั้น ถือว่าความฝันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิต อาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่นั้น อยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล บ้างก็จะนำความฝันมาตีเป็นตัวเลข แล้วนำไปเสี่ยงโชค ซึ่งผลลัพธ์ก็จะขึ้นอยู่กับโชควาสนาและความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ
ข้าวสารเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคง ดังนั้นถ้าคุณฝันเห็นข้าวสารก็จะนำรางดีมาให้ เป็นมงคลกับผู้ฝัน แต่มีบางกรณีที่ความฝันอาจจะนำรางร้ายมาให้ เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ฝันเห็นข้าวสารดิบ ฝันเห็นข้าวสารดิบบอกว่า คุณเป็นคนค่อนข้างเป็นมิตร บุคลิกเป็นคนใจกว้าง เข้ากับคนอื่นได้ง่าย รู้วิธีสร้างสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเสมอ ซึ่งทำให้คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นในงานตลอด เมื่อคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาในยามทุกข์ เขาก็ไม่ลังเลที่จะช่วยคุณเมื่อคุณต้องการ คุณควรแสดงบุคลิกนี้ของตัวคุณเองต่อไป เพราะมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ฝันว่าเห็นข้าวสารเยอะมาก ฝันว่าเห็นข้าวสารเยอะมากเป็นลางดี แสดงว่าคุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ หากคุณขยันทำงานและพยายามต่อไป แน่นอนว่าสิ่งที่คุณฝันจะกลายเป็นจริง ความฝันนี้ยังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีพลังบวก คุณอยากสำรวจและท้าทายตัวเองอยู่เสมอ ความคิดแบบนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและมีอนาคตที่ดีขึ้น ฝันเห็นข้าวสารที่มีเม็ดสวย ฝันเห็นข้าวสารที่มีเม็ดสวยแสดงว่าคุณเป็นคนใจดี คุณพร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ทั้งในด้านจิตใจและเรื่องเงิน และบุคลิกที่ดีแบบนี้ คุณจึงได้รับความชื่นชมจากทุกคนตลอดเวลา สามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีหลากหลาย การฝันเห็นข้าวสารหนึ่งถุง เป็นลางร้าย มันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน ขาดเงิน และไม่พอใช้จ่าย คุณไม่รู้วิธีใช้จ่ายที่เหมาะสม จึงทำให้คุณเสียเงิน ปัญหานี้ทำให้จิตใจคุณมีวิกฤต คุณจึงไม่สามารถตั้งใจทำงาน ความฝันเตือนว่าคุณควรใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าฟุ่มเฟือย และตั้งใจทำงานให้มากขึ้น การฝันเห็นข้าวสารหลายถุง การฝันเห็นข้าวสารหลายถุงเป็นลางดี ทำนายว่าคุณกำลังจะได้รับผลงานที่ดีที่คุณควรได้รับ เนื่องจากความพยายามและการขยันทำงานของคุณมาตั้งนาน แม้ว่าคุณเคยมีการท้าทายและการยากลำบาก แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่หยุดและไม่ยอมแพ้ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่สมควร ดังนั้นคุณเตรียมใจเพื่อจะได้รับความโชคดีที่กำลังจะมาถึงนะคะ ฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มกระสอบ ทำนายว่า ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มกระสอบ เป็นลางเกี่ยวกับความรักในครอบครัว คุณกำลังจะมีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข ทุกคนรักกัน ช่วยเหลือกันเสมอ ซึ่งทำให้คุณมีความสุข ดังนั้นคุณจึงมีพลังบวกตลอดเวลา ฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มบ้าน ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มบ้านทำนายว่า แสดงว่าคุณมีงานดี มีผลงานที่ดีเยี่ยม มีผลงานมากมาย ความพยายามการขยันทำงาน อย่างไม่หยุดของคุณ ทำให้เจ้านายเชื่อใจคุณมาก จากนั้นคุณจะได้รับมอบหมายทำเรื่องใหญ่ๆ มีโอกาสเพื่อแสดงตัวตนของคุณ หากสำเร็จ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง คุณสามารถจะบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ ดังนั้นคุณต้องไขว่คว้าโอกาสนี้เพื่อพัฒนาเส้นสายทางด้านอาชีพของคุณต่อไป ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารเต็มถัง ทำนายว่า ฝันเห็นข้าวสารเต็มถังเป็นลางดีสำหรับเจ้าบ้าน ทุกความยากลำบากที่คุณกำลังเผชิญ จะได้รับการจัดการอย่างดีและจบโดยเร็ว ในอนาคตคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ และจะเริ่มทำธุรกิจสักอย่าง มันอาจจะมีเป็นความหลงใหลในตัวคุณเอง ดังนั้นคุณตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ ต่อไปคุณจะมีชีวิตที่ดีแน่นอน ความฝันนี้เป็นลางดี เพราะฉะนั้นคุณต้องคว้าโอกาสนี้เพื่อพัฒนางานของตัวคุณเอง ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารหก ถ้าคุณฝันว่าเห็นข้าวสารหก คำทำนายนี้เตือนว่าเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ คุณควรใช้เวลากับตัวเองให้เยอะๆ ควรใส่ใจในการกิน การพักผ่อนของตัวคุณเอง คุณไม่ควรตั้งใจในงานมากเกินไป จนละเลยดูแลตัวเอง ในปัจจุบันคุณคิดว่าร่างกายของคุณยังดีอยู่ แต่อีกไม่นานคุณจะไปเห็นผลร้ายกับสุขภาพของคุณและร่างกายของคุณ ฝันเห็นข้าวสารเต็มรถ ถ้าคุณฝันเห็นข้าวสารเต็มรถแสดงว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่าในช่วงเวลากำหนดทิศทางอาชีพของคุณ คุณมีความคิดที่ถูกต้องและควรเดินตามทิศทางนี้ต่อไป โดยเฉพาะเมื่อมีอุปสรรคอันใด คุณก็ไม่ควรยอมแพ้ หรือเมื่อคุณพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ฝันเห็นข้าวสารกองใหญ่ ถ้าคุณฝันเห็นข้าวสารกองใหญ่ หมายความว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ มันเกี่ยวกับงานของคุณในปัจจุบัน เมื่อคุณยังหาวิธีแก้ไขไม่ได้ แต่ให้ใจเย็น อย่ารีบร้อน การตัดสินใจที่ผิดพลาด คุณเองไม่สามารถจัดการได้ คุณควรขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ถ้าคุณฝันว่าคุณได้ซาวข้าวสาร เป็นลางเกี่ยวกับการเงินของคุณ ธุรกิจของคุณกำลังจะล้มเหลว แม้กระทั่งตอนเริ่มต้นใหม่ คุณต้องเตรียมใจให้ดี เพื่อเผชิญกับปัญหานี้ แต่แทนที่คุณจะมีความคิดเชิงลบ คุณควรหาทางออกให้ได้ หากงานนั้นไม่เหมาะสมกับคุณ คุณเปลี่ยน คุณควรเปลี่ยนอาชีพ บางทีอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ สวัสดีค่ะ